รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาติดตามข่าวสารในสวัสดีสถานีข่าวทางช่องสวัสดีลายไทย เอช ดี ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม ไอ พี เอ็ม จานส้มและทางเคเบิลทีวี ซี แซด ทั่วประเทศครับวันนี้ข่าวสารที่น่าสนใจจะเป็นอย่างไรไปติดตามข่าวแรกกันครับ กรมสุขภาพจิตในฐานะเลขานุการโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการสนองต่อพระดำริในการที่จะปลุกพลังสร้างกระแสความต้องการของเยาวชนที่จะเป็นทั้งคนเก่งคนดีมีคุณภาพของสังคมและประเทศชาติก็ได้จัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพของสมาชิก To be Number One ให้เป็นที่ยอมรับและมีคุณค่าต่อสังคมภายใต้ชื่อกิจกรรมการประกวด To be Number One Idol หรือเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One รุ่นที่ สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับเยาวชนที่สนใจการประกวด To be Number One Idol รุ่นที่ สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นก็สามารถที่จะขอรายละเอียดได้ที่สำนักงานโครงการ To be Number One กรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข โทร ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก ครับ
สำหรับ งานในวันนี้คืองานแถลงข่าวเปิดตัวการประกวด To be Number One Idol รุ่นที่ สิบเอ็ด นะคะ เอ่อปีนี้ก็ถือว่าเรามาไกลมากแล้ว ที่ผ่านมา สิบ รุ่นเนี่ยก็มีพัฒนาการ ในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น ในความคาดหวังของโครงการ ปีที่ สิบเอ็ด เราก็เลยคิดว่าน่าจะมีการเพิ่มมาตรฐานในการคัดเลือกเด็ก แล้วก็มีเกณฑ์พิเศษในการพิจารณาเพิ่มขึ้น เพราะว่า สิ่งที่ทำให้เราคิดแบบนี้ก็เพราะเด็กเองมีความพร้อมขึ้นเรื่อยๆ จากรุ่นหนึ่งมาจนถึงรุ่นสิบ เขา เตรียมตัวมาดี แล้วก็พร้อมที่จะเข้าสู่การคัดเลือกตั้งแต่ระดับจังหวัด ระดับภาคจนวันนี้เราก็เริ่มเปิดตัวปีที่ สิบเอ็ด ก็เราก็เลยคาดหวังสูงขึ้นว่าน่าจะได้เด็กที่มีคุณภาพที่ดี แล้วก็มาตรฐานเราก็เลยอาอาจจะต้อง สูงขึ้นนิดหน่อยนะคะในการที่จะดู เอ่อสำหรับการเปิดตัวในวันนี้เราก็มีความมั่นใจว่าถ้าเปิดไปแล้วเนี่ยทุกจังหวัดที่มีเด็กไอดอลพร้อมอยู่แล้วที่จะเข้าประกวดตั้งแต่ระดับจังหวัดแล้วก็ส่งเข้าประกวดระดับภาค ดังนั้นเราก็คิดว่าในแต่ละภาคเราน่าจะได้รับความสนใจจากสมาชิกจากเด็กๆเยาวชนที่รักการที่จะเอ่อเป็นคือคอนเซ็ปต์ของเราต้องเรียนก่อนว่าต้องเก่งและดีมาก่อน นั่นคือเกรดก็ต้องเอ่อ สองจุดเจ็ดห้า ขึ้นไป ส่วนการร้องการเต้นเขาคงเตรียมตัวได้นะ แล้วใครที่จะมาเป็นไอดอลของเราเนี่ยก็ต้องรักษามาตรฐานการเรียนมาอย่างดี เพราะถ้าขาดคุณสมบัติข้อนี้ก็จะตกเกณฑ์เลย เราก็ไม่เลือก ต่อให้หล่อและสวยยังไงก็ไม่ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็กรรมการทุกคนก็เข้าใจดีค่ะ ก็เป็นการเปิดตัวในวันนี้ ซึ่งที่ยืนอยู่นี่ก็คือกรรมการและครูที่สอนในบ้าน ก็เกี่ยวข้องกับการคัดเลือก To be Number One Idol มาโดยตลอดนะคะ ก็ได้รับความร่วมมือดีจากทุกๆฝ่าย ตั้งแต่ผู้ปกครองโรงเรียน จังหวัด แล้วก็ภาค แล้วก็จนระดับประเทศค่ะ
ทางสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ร่วมกับกรมทรัพยากรน้ำและโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ ยู เอ็น ดี พี ได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันพื้นที่ชุ่มน้ำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือเรื่อง Wetland and Water ผ่านทางสื่อออนไลน์ Facebook Biodiversity ซี เอช เอ็ม Thailand เพื่อประชาสัมพันธ์ให้หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนได้ตระหนักถึงความสำคัญและก็ความเชื่อมโยงกันระหว่างพื้นที่ชุ่มน้ำและน้ำ ซึ่งจะมีบทบาทสำคัญต่อวิถีชีวิตและก็ความมั่นคงทางอาหารของมนุษย์ และเพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นเกิดความหวงแหนในการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์ พื้นที่ชุ่มน้ำอย่างยั่งยืนด้วยนะครับ รวมทั้งสามารถนำประสบการณ์และความรู้จากกิจกรรมครั้งนี้ไปประยุกต์ใช้กับพื้นที่ชุ่มน้ำอื่นๆอีกต่อไป โดยกิจกรรมภายในงานมีการนำเสนอสารจากนายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และก็การเสวนาในหัวข้อ พื้นที่ชุ่มน้ำสายน้ำกับวิถีชุมชนเมือง จากผู้ที่มีความรู้และก็ประสบการณ์การทำงานด้านพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับ ประกอบด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กอบศักดิ์วันธงชัย คณบดีคณะวรรณศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ดอกเตอร์วิเทศศรีเนตร ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบนิเวศและการมีส่วนร่วม ดอกเตอร์กชกรวรอาคม ผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบและวางผังพื้นที่สีเขียว นายสุประสิทธิ์จงชีวีวัฒน์ นักแสดงและประธานกรรมการบริหารบริษัทมิวสุภสิทธิ์สตูดิโอจำกัด และก็ดอกเตอร์เพชรมโนปวิทย์นักวิชาการอิสระ รวมทั้งนำเสนอสื่อคุณค่า และก็ความสำคัญของพื้นที่ชุ่มน้ำกับวิถีชุมชนด้วยครับ
จริงๆเรื่องเรื่องพื้นที่ชุ่มน้ำและน้ำเนี่ยจริงๆมันก็เป็นหัวข้อของการจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับที่มีความสำคัญกันเนี่ยก็คือว่าเราก็มองว่าพื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยมันก็มีความสำคัญเพราะว่ามันมีระบบนิเวศที่จะเอื้อต่อการเป็นแหล่งพักพิงอาศัยของพืชสัตว์นะครับแล้วก็เป็นแหล่งรองรับน้ำเป็นแหล่งบำบัดน้ำด้วยแล้วก็ตัวน้ำเองก็เป็นแหล่งกำเนิดของสิ่งมีชีวิตด้วยมันก็จะมีความเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันระหว่างน้ำและก็ตัวระบบพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับ ครับจริงๆเราก็เป็นภาคีของอนุสัญญาแรมซาร์มานานหลายปีแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยอันดับแรกๆเลยก็คือหนึ่งเราก็ต้องยกระดับไอ้ทะเบียนพื้นที่ชุ่มน้ำในประเทศเนี่ยขึ้นมาเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำระหว่างประเทศหรือเรียกว่าเป็นแรมซาไซต์นะครับตัวนี้เนี่ยก็เพื่อที่ที่จะเห็นว่าการอนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยมีประโยชน์นะครับล่าสุดเราก็ได้เสนอลุ่มแม่น้ำสงครามตอนล่างเป็นแรมซาไซต์แห่งที่สิบห้าของประเทศนะครับซึ่งมันก็จะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีกับประเทศว่าเราอย่างน้อยเรามีพื้นที่ชุ่มน้ำระหว่างประเทศเพื่อเป็นสีสันแล้วก็เพื่อเป็นการอนุรักษ์แล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยในเมื่อพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่แรมซา ของประเทศแล้วเนี่ยมันก็จะมีความสำคัญในแง่ของการอนุรักษ์แล้วก็ใช้ประโยชน์อย่างชาญฉลาดนะครับเราก็มีมาตรการในแง่ของการอนุรักษ์ให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมนะครับอีกอย่างก็คือว่าอย่างน้อยทุกคนก็จะได้รับรู้รับทราบแล้วก็ มีองค์ความรู้ในแง่ของของพื้นที่ชุ่มน้ำระหว่างประเทศด้วยครับจริงๆแล้วปกติวันพื้นที่ชุ่มน้ำโลกจะตรงกับวันที่สองกุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับปีนี้ด้วยปัจจัยของโควิดเราก็ได้มีการเลื่อนการจัดงานมาเป็นระยะแต่ว่าก็ยังอยู่ภายในเดือนกุมภาพันธ์รูปแบบการจัดงานก็เป็นแบบ New Normal นะครับก็อาศัยไลฟ์มากขึ้นส่วนวัตถุประสงค์จริงๆเราก็ต้องการที่จะสร้างองค์ความรู้นะครับความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนทุกภาคส่วนว่า วันพื้นที่ชุ่มน้ำโลกมีความสำคัญยังไงวันนี้ก็จะมีกิจกรรมเสวนาด้วยหากทุกท่านได้รับชมต่อไปเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ในแง่ของการนำไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของท่านเองในแง่ของการทั้งการอนุรักษ์แล้วก็ใช้ประโยชน์อย่างชาญฉลาดครับ
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับสวัสดีสถานีข่าวในวันนี้ครับเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าทางช่องสวัสดีลายไทย เอช ดี วันนี้ผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ